เพื่อนๆนี่คือมัสยิดนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ดูโอ้ว้าว
116 ปี
อันนี้อาคารนี้116 ปีไงเพื่อนๆผมสาธีนะฮะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิดบางอ้อนะครับ ผมจะบอกว่าจริงๆผม เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคือหมายถึงว่ามาละหมาดที่นี่บ่อยเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วนะแต่ก็ไม่ได้กลับมานานมากหลังจากที่ผมย้ายออกจากที่นี่ก็คือแบบ คิดถึงมากก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาไหนๆก็ขึ้นมากรุงเทพแล้วเดี๋ยวผมพามาทัวร์มัสยิดเก่าแก่นะ คือเป็นเก่าแก่จริงนะแต่ไม่รู้กี่ปีนะเดี๋ยวยังไงผมพา ให้ดูรอบๆนะว่ามันเป็นมัสยิดยังไงนะนี่คือบรรยากาศข้างในมัสยิดนะฮะ ตอนนี้ไม่มีคนนะเพราะว่า เลยเวลาละหมาดมาแล้วนะครับนี่ ดูการตกแต่งนะเพื่อนๆ อันนี้ภายนอกมัสยิดนะฮะ นี่ที่ผมเข้าไปละหมาดเมื่อสักครู่นะครับเพื่อนๆดู เป็นสีเหลืองนะครับตัดกับสีขาว อันนี้อาคารนี้ก่อสร้างนะฮะ2446 โอ้โห แล้วมาแบบบูรณะเมื่อ2546
116 ปี
อันนี้อาคารนี้116 ปีแล้วตึกนี่ครับ
อันนี้เพิ่งมาสร้าง
อ๋ออันนี้คือโบราณเลยเก่าแก่
ใช่ใช่มันลอยกับน้ำไงเป็นลูกบวบไม้ไผ่อ่ะ
เมื่อก่อนลอยกับน้ำ
ใช่ใช่ พอคนเขาอยู่แถวเนี้ยเขาจะมาทางน้ำกันไง
อ๋อ
แล้วก็มาละหมาดเอาเรือมาผูกข้าง
ครับ ครับ
แพ
ครับ
ขึ้นละหมาดให้คนมันเยอะเข้าก็เลยมาสร้างนี่
อ๋อ แสดงว่าเมื่อก่อนที่นี่คือน้ำ
ไม่ใช่ใช่น้ำมันเข้ากันได้
อ๋อ น้ำเจ้าพระยาเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มีเขื่อนสมัยก่อนเนี่ยซุงเนี่ยซุงไม้สักมาจากเชียงใหม่อ่ะทางเหนือนี่ที่นี่อิสลามเขาค้ามซุงมาทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ อืม อืม
จอดเป็นแพยาวปี๊ดเลย
โอ้โห อันนี้เขาก็บูรณะใหม่
อืม บูรณะใหม่
เป็นตึกอย่างนี้นะครับ
ใช่ ยกให้มันข้างล่างใช้สอยได้
อ่า
ใช่ไหมละมงละหมาดอะไรได้ผู้หญิงผู้ชายละหมาดได้
ครับ
จัดงานเลี้ยงสัมมนาอะไรทำอะไรได้หมด
อ๋อ โอเค
เก่าอันนี้เก่าสุดเลย
116 ปี
116 กว่าปี
ขอบคุณมากครับบางชื่ออะไรนะ
สพีครับ
ชาฟีอีครับผมขอบคุณมากครับบาง
ครับครับสลามอะลัยกุม
สายกุ้มครับ โอเคเมื่อกี้เราก็เจอกับบังชาฟีอีนะฮะซึ่งเป็นคนท้องถิ่นที่นี่แล้วก็ผมได้มีโอกาสได้ถามเขาอย่างที่เพื่อนๆได้ฟังกันนะเขาบอกว่าไอ้ตึกเนี้ยเก่าแก่ที่สุดนะ116 ปีก็เมื่อก่อนยังเป็นลอยน้ำอยู่เลยอะน้ำเจ้าพระยาตอนนี้เขาสร้างเขื่อนกันแล้วก็บูรณะใหม่ก็เป็นทรงแบบนี้นะโอ้โหเพื่อนๆสุดยอดได้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยทั้งๆที่ผมมาบ่อยนะเมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับใครไงออกมาด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นอีกอาคารหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนั้นน่ะเห็นป่ะหลังเต็นท์น่ะก็จะเป็นกูโบนะกูโบก็คือสุสานสำหรับการฝังศพของชาวมุสลิมอ่ะนะ เพื่อนๆนี่คือมัสยิดนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ดูโอ้ว้าว แม่น้ำอยู่ติดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ ดูดิ นี่คือใครจะลงก็ลงนะผมไม่ลง <laughs> ฝั่งนู้นก็จะมีเขาสูบน้ำอยู่นะ นี่เป็นไงเป็นไง ฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ บ้าน รอบๆมัสยิดนะฮะก็จะเป็นทรงบ้านประมาณนี้นะครับนี่ เห็นปะ ทรงประมาณนี้ เหมือนเป็นบ้านลอยน้ำอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าที่นี่เมื่อก่อนเป็นน้ำไง เห็นปะจะยกพื้นสูงเห็นปะ โอ้มีน้องแมวด้วยไม่ใช่น้องแล้วแหละน่าจะรุ่นใหญ่นะเนี่ย โอ้เป็นน้ำจริงๆด้วยเพื่อนๆ ดูดิเห็นน้ำปะ นั่นคือน้ำนะเพื่อนๆใต้บ้านน่ะ โอ้ ยอด